ก่อนเริ่มฟังนิทานบ้านนาลัน อย่าลืมกดไลค์และกดแชร์ หรือคอมเมนต์เป็นกำลังใจให้นารันด้วยครับ
บนทางเดินทะเลทรายเวิงว้าง พายุกระโชก เสียงอู้อู้สะท้อนเวียนวน เม็ดทรายปลิวคลุ้ง เส้นทางเดินตรงนั้นปรากฏจุดดำจำนวนหนึ่ง สักพักใหญ่ จุดดำคืบใกล้ ที่แท้เป็นคาราวานกองหนึ่ง รอบๆกองคาราวานรายล้อมด้วยองครักษ์สีหน้าดุเคร่งนับร้อยคน สายตาตื่นระวังแต่ละคู่ กวาดสำรวจรอบทิศทางตลอดเวลา มือบีบกระชับอาวุธบนหลังแนบแน่น ทะเลทรายผืนนี้อยู่ใกล้กับชายแดนภาคเหนือของทวีปมัชฉิม ดังนั้นสามารถแลเห็นเงาคนเป็นครั้งคราว ทว่าเลือนรางยิ่ง พริบตาเดียวก็หายลับไม่เห็นเงา เหนือทางเดินสายนี้ มีเพียงเสียงฝีเท้าของม้ากองคาราวาน และเสียงอินทรีกูร้องก้องดังจากเวหาเป็นพักๆ ในตัวรถที่สั่นโคลง เซียวเหยียนนั่งพิงหน้าต่าง ทอดสายตามองดูองครักษ์ตระกูลหานที่ปั้นหน้าเคร่งขรึมอยู่ด้านนอกเหล่านั้น ผิดกับบรรยากาศที่ปลอดโปร่งเมื่อหลายวันก่อนโดยสิ้นเชิง แม้แต่พวกกุยโถ ที่ปกติจะหยอกล้อกันทุกวัน ยามนี้กลับปิดปากเงียบ มือที่กุมอาวุธเดี๋ยวบีบเดี๋ยวคลาย แสดงถึงความตึงเครียดในใจ ท่าทางเสี่ยมางูปีศาจนั่นจะร้ายกาจไม่เบา ถึงกับสร้างความกดดันแก่ผู้คนปานนี้ เห็นสีหน้าของคนอื่นๆ เซียวเหยียนพึมพำ นิ่งคิดชั่วครู่ เซียวเหยียนส่ายหน้าไปมา ก่อนนั่งขัดสมาธิหลับตาสงบจิตใจ รถมาแล่นขยโยกขยเยกอยู่ราวสองชั่วโมงเศษ จึงหยุดกึกในที่สุด เซียวเหยียนในรถลืมตาทันใด มองผ่านร่องหน้าต่าง เห็นยอดเขาสูงชันลูกหนึ่งไม่ไกลจากขบวน ตรงกึ่งกลางของยอดเขา มีรอยแยกที่คล้ายกับถูกขวานจามออกมา รอยแยกนั้นกว้างราวร้อยฟุตเศษ และเหมือนหุบเขาแห่งหนึ่ง ขณะที่จอดรถ จิตวิญญาณของเซียวเหยียนจับสัมผัสได้ว่า ทุกคนหัวใจเต้นระส่ำ ดูท่าที่นี่คงเป็นหุบเหวหมื่นอสรพิษ ทุกคนระวัง เข้าเขตหุบเหวหมื่นอสรพิษแล้ว กุยโถ เตรียมนำกำลังคนโรยผงไล่งู งูที่อยู่แถวนี้ทั้งหมด ล้วนเป็นหูเป็นตาของเสี่ยมาง ขอเพียงไม่ทำให้พวกมันแตกตื่น พวกเราน่าจะผ่านไปได้โดยสะดวก อีกอย่าง ถ้าถูกพบเห็นขึ้นมา ห้ามลงมือโดยพลการ ผู้ฝ่าฝืนคำสั่ง รับโทษตามกฎ ขณะเซียวเหยียนครุ่นคิด เสียงดุเข้มของหานชงพลันดังขึ้นนอกรถ รับทราบ สิ้นเสียงหานชง ทุกคนประสานเสียงรับคำ ไป หานชงผงกศีรษะด้วยสีหน้าขึงขังตวัดมือวูบพลางตะโกนสั่ง ภายใต้คำบัญชาของหานชงขบวนออกเดินทางอีกครั้งค่อยๆเคลื่อนไปยังเทือกเขาสูงชันนั้น น้องเซียวเหยียนถ้าอีกเดี๋ยวมีเหตุร้ายเกิดขึ้น รบกวนเจ้าเรื่องหนึ่งพาคุณหนูหนีไป เซียวเหยียนนั่งพิงหน้าต่างพลันได้ยินเสียงขรึมดังจากนอกรถเขาสะดุ้งเฮือกพอหันไปมองที่แท้เป็นหานชง ไม่น่าจะมีอะไรกระมัง เสี่ยมางนั่นแค่ต้องการค่าผ่านทางถึงเวลาก็จ่ายให้มันไม่น่าจะมีปัญหาอะไรไม่ใช่หรือ เซียวเหยียนบอก ถ้าไม่มีคุณหนูอยู่ด้วยจ่ายเงินนิดหน่อยน่าจะผ่านทางได้แต่ เจ้าเสี่ยมางนั่น <laughs> ถึงเวลาเกรงว่าจะเกิดเรื่องที่คาดไม่ถึงที่นี่ห่างจากเมืองเทียงเป่ยพอสมควรต่อให้เป็นตระกูลหานก็ยากจะสร้างแรงคุกคามต่อมันได้ หานชงมองรถม้าด้านหน้าที่ส่งกลิ่นหอมจางๆพลางกล่าวด้วยรอยยิ้มขื่น ได้ฟังเช่นนี้เซียวเหยียนค่อยกระจ่างแจ้งที่แท้กังวลด้วยเรื่องนี้มิน่าทุกคนถึงทำท่าประหนึ่งเผชิญศัตรูตัวฉกาจ พี่หานวางใจทุกคนจะไม่เป็นไรเซียวเหยียนกล่าวยิ้มยิ้มประโยคนี้ของเซียวเหยียนหานชงเพียงยึดถือเป็นคำปลอบใจเขาหัวเราะคืนคำหนึ่งเป็นเชิงเยาะตนเองพึงทราบว่าตอนนี้เซียวเหยียนเป็นคนเจ็บตนยังจะมาพูดเรื่องเหล่านี้กับเขาถึงเวลาหากเกิดเรื่องขึ้นจริงเกรงว่าเซียวเหยียนยังไม่มีกำลังวังชาคุ้มครองตัวเองด้วยซ้ำ แล้วจะไปช่วยคุณหนูได้อย่างไร ถอนใจเฮือกหนึ่งเห็นรถเริ่มเข้าเขตหุบเหวหานชงสายหน้าไปมาจากนั้นควบม้าตะบึงขึ้นหน้าจับตาดูความเคลื่อนไหวรอบบริเวณยามนี้ขบวนรถเข้าเขตหุบเหวหมื่นอสรพิษแล้ว เพราะกลัวจะเสียงดัง พวกองครักษ์จึงหุ้มล้อรถด้วยเศษผ้าและปิดปากวัวที่ใช้เทียมรถเหล่านั้นทั้งหมดลอบเข้าหุบเขาอย่างลับๆล่อๆในลักษณะนี้เอง สองฟากข้างทางของขบวนรถ องครักษ์ตระกูลหานทุกคน มือหนึ่งชักอาวุธออกมาอีกมือหนึ่งสาดผงแป้งสีขาวตลอดทางท่ามกลางบรรยากาศเครียดเขม็งนี้ขบวนรถไม่ได้ประสบเหตุใดๆ ราวสิบนาทีให้หลังก็มาถึงใจกลางหุบเหวจากตรงนี้สามารถมองเห็นทางออกหุบเหวอยู่ลิบๆทุกคนต่างลอบถอนใจโล่งอกทว่าจังหวะนั้นเซียวเหยียนในรถกลับลืมตาขึ้นช้าๆถอนใจแผ่วเบา เรื่องยุ่งๆคงหลีกไม่พ้นจริงๆ เพิ่งขาดคำทั่วหุบเหวจู่ๆสั่นไหวขึ้นมาตามด้วยทิวไม้สองข้างวิ่งถอยหลังเร็วจีระหว่างนั้นแลเห็นร่องรอยของงูยักษ์จำนวนหนึ่งแวบๆน่าตายนัก ถูกพบเห็นจนได้เร่งความเร็ว แลเห็นฉากนี้หานชงหน้าถอดสีสบถด้วยน้ำเสียงฉุนเฉียวขณะนี้องครักษ์ตระกูลหานที่ประสบการณ์โชคโชนโหมเคี่ยนวัวเขาดำสุดฤทธิ์ ขบวนรถแล่นปราดด้วยความเร็วสูงมุ่งหน้าสู่ทางออกของหุบเขา คลื่น ขณะอยู่ห่างจากทางออกเพียงร้อยเมตรเงาขนาดใหญ่มากมายโผล่พุ่งออกมาจากสองข้างทาง ปิดตายเส้นทางสายนี้ปากใหญ่ยักษ์แลบลิ้นที่คลุ้งด้วยกลิ่นคาวตางูอันดุร้ายจับนิ่งบนร่างทุกคน ยุ่งแล้ว เห็นงูยักษ์เป็นฝูงกีดขวางทางไปหานชงหัวใจหนักอึ้งงูยักษ์พวกนี้แม้เป็นแค่สัตว์อสูรระดับสามแต่ร่างที่ใหญ่โตสิบกว่าตัวรวมกันกลับปิดทางเดินจนไม่เหลือช่องว่างจังหวะนี้เองปรากฏเสียงซวบซาบดังมาจากดงไม้รอบด้านตามด้วยงูพิษหลากสีหลายขนาดเลื้อยปราดออกมายุบยับโอบล้อมขบวนรถทั้งหมด เอาพวกปัญญาทึบ คิดหรือว่าจะรอดพ้นสายตาข้าได้ หลังกองทัพงูโอบล้อมเป็นวงเสียงหัวเราะพิลึกพิลั่นดังขึ้นตามด้วยเงาร่างสีเขียวคล้ำสายหนึ่ง บินโฉบจากหน้าผาลงมาอย่างรวดเร็วไม่ถึงครู่ก็โผล่ขึ้นกลางอากาศเหนือขบวนรถ เงาร่างนั้นค่อนข้างแปลกประหลาดมีลำตัวและแขนขาเหมือนมนุษย์ผิวหนังเต็มไปด้วยเกล็ดงูสีเขียวคล้ำตั้งแต่ต้นคอขึ้นไปคือหัวงูหน้าตาดุทมิฬในดวงตาเล็กๆที่จับจ้องฝูงชนเบื้องล่างมีประกายโหดเหี้ยมอำมหิตวูบวาบนอกจากนั้นบนหลังของสัตว์ประหลาดครึ่งคนครึ่งงูนี้ยังมีปีกปราณยุทธสีเขียวคล้ำคู่หนึ่งห่วงกระพือเบาๆชักนำพลังลมรุนแรงสายหนึ่งพัดผ่านหุบเหว และเห็นเงาร่างสีเขียวคล้ำนั้นพวกหานชงหน้าซีดทันใดแม้แต่เสียงยังสั่นเล็กน้อย อูงู งูปีศาจเสี่ยมาง เสี่ยมางทอดสายตามองดูขบวนรถเบื้องล่าง พลันลั่นหัวเราะกล่าวเสียงเอื่อยเฉย พวกเจ้าน่าจะรู้ธรรมเนียมของที่นี่ดีนี่ หนังหน้าหานชงกระตุกวูบก่อนเดินออกจากขบวนรถนำบัตรใสใบหนึ่งออกมากล่าวเสียงนอบน้อม ย่อมทราบแน่นอนผู้บัญชาการเสี่ยมาง พวกเราคือขบวนรถของตระกูลหานเมืองเทียนเป่ย นี่เป็นของกำนันเล็กๆน้อยๆใต้เท้าได้โปรดรับไว้ เสี่ยมางยื่นมือออกใช้พลังดูดขุมหนึ่งรับบัตรใสในมือหานชงไปยังไม่เกรงใจ ชำเลืองแวบหนึ่งค่อยฉีกยิ้มกล่าว ไม่เลว นับว่าพวกเจ้ายังมีความจริงใจอยู่บ้าง พอฟัง หานชงปั้นหน้าลิงโลดกล่าวยังระมัดระวัง เช่นนั้นใต้เท้า ให้พวกเราผ่านทางไปได้หรือไม่ ได้แน่นอนเสี่ยมางหัวเราะแปลกๆตวัดลิ้นงูเลียมุมปากชี้นิ้วไปที่รถของหานเสว่กล่าวด้วยรอยยิ้มชั่วร้าย แต่ก่อนไปทิ้งนางไว้ที่นี่ ทุกคนในขบวนรถพลันสีหน้าแปรเปลี่ยนหลายคนลอบบีบกระชับอาวุธหานชงสูดหายใจลึกเฮือกหนึ่งเบาๆกล่าวเสียงอ่อนน้อมใต้เท้ากล่าวเช่นนี้หมายความว่าอย่างไร <laughs> สาวน้อยคนงามไม่ต้องแอบแล้ว กลิ่นหอมบนตัวเจ้าข้าอยู่ห่างป่านนี้ยังได้กลิ่น และข้ายังรู้ได้ว่า คราวนี้ต้องเป็นยอดปะทู ดังนั้นออกมาเถอะ ไม่สนใจหานชง สายตาเสี่ยมางจับนิ่งบนรถคันนั้นขณะกล่าว เปรี้ยง สิ้นเสียงเสี่ยหมาง หลังคารถคันนั้นระเบิดกระจุย ตามด้วยเงาร่างชดช้อยสายหนึ่งโถมทะยานออกมา สุดท้ายหยัดยืนเหนือรถ สายตาเหี้ยมหาญจ้องเขม็งที่เสี่ยหมางบนฟ้า และเห็นโฉมหน้าของหานสเวในดวงตาเสี่ยหมางประกายแสงแดงเรืองวาบ แงนหน้าลั่นหัวเราะเสียงดัง ไม่ผิดจากที่ข้าคิดจริงๆ ดอกผลคราวนี้อุดมสมบูรณ์ยิ่ง ยอดประทูระดับนี้ข้าไม่เห็นมาหลายปีดีดักแล้ว หานสเวปั้นหน้าเยียบเย็น รังสีสังหารวาบขึ้นในดวงตา มือเรียวพอกำ กระบี่ยาวเล่มหนึ่งพลันปรากฏ ตามด้วยกระพือปีกปราณยุทธเหินบินไปทางเสี่ยหมาง เฮ้ สาวน้อยคนงาม ด้วยพลังฝีมือระดับราชันยุทธของเจ้า คิดหรือว่าจะหนีพ้นอุ้งมือข้าได้ เห็นหานสเวบุกมา เสี่ยหมางกลับหัวเราะ พลันอ้าปากกว้าง กระแสปราณยุทธสีเขียวสายหนึ่งพวยพุ่งออก ซัดใส่กระบี่ยาวของหานสเวปานฟ้าแลบ ทันใดนั้น กระบี่ยาวแตกกระจาย หานสเวกระเด็นถอยหลังหลายก้าวติด พวงแก้มแดงเรื่อเปลี่ยนเป็นขาวซีด ความต่างระหว่างมหาราชันยุทธกับราชันยุทธช่างกว้างใหญ่จริงๆ ผู้บัญชาการเสีย พวกเราเป็นคนของตระกูลหานเมืองเทียนเป่ย หากท่านลงมือต่อพวกเรา ท่านประมุขตระกูลและผู้อาวุโสตระกูลหานต้องไม่ละเว้นท่านแน่ เห็นหานสเวถูกสกัด หานชงตะคอกเสียงขุ่นครึ่ง เฮ้อ ตระกูลหานหรือ แต่แกพวกนั้นจะทำอะไรข้าได้ ถึงสู้ไม่ได้ หรือข้ายังวิ่งหนีไม่เป็น อีกอย่าง ถ้าเก็บพวกเจ้าทุกคนไว้ที่นี่ ใครจะรู้ว่าข้าลงมือต่อคนตระกูลหาน เสียมางหัวเราะพิลึก จากนั้นเปล่งเสียงร้องแปลกๆออกมา หลังเสียงนี้ดังขึ้น งูพิษมหาศาลจากสองฟากหุบเหว พากันสาดแสงอำมหิตในดวงตา ตามด้วยกราดพุ่งไปทางขบวนเสียงดังฟิวฟิว ดุจหาธนู ความยั้วเยี้ยยุบยับนั้น ประหนึ่งฝนตกเป็นงูพิษก็มิปาน ชวนให้ขนลุกขนพอง เผชิญกับการโจมตีของกองทัพงูพิษที่น่าสะพรึงกลัว แทบทุกคนล้วนเผยสีหน้าสิ้นหวัง มือกำอาวุธแน่น เตรียมพร้อมเอาชีวิตเข้าแลก งูพิษมากมายสุดขนานับ ราวกับว่าจะบดบังแผ่นฟ้าเหนือหุบเหวกระนั้น ทว่าจังหวะที่พวกมันอยู่ห่างจากขบวนแค่สิบฟุต ร่างกับชะงักนิ่ง ก่อนกลายสภาพเป็นลูกไฟ พร้อมกับเสียงดังเปรี้ยเปรี้ย พริบตาเดียวเหลือแค่ขี้เถ้ากองหนึ่ง ร่วงกราวลงมาจากนภาอากาศ เหตุพลิกผันกระทันหันนี้ ทุกคนในที่นั่น ไม่ว่าจะเป็นพวกหานชง หานสเว หรือเซี่ยหมาง ล้วนตกตะลึงตาโต นี่ นี่คือ ขี้เถ้าสีดำปลิวโปรยลงมาสุดท้ายถึงกับกองสูงเป็นชั้นสีดำบางๆเหนือพื้นดิน หนึ่งฉากอันลี้ลับพิสดารนี้ส่งผลให้ทุกผู้คนหนาววาบในทรวงไม่มีใครทราบว่าเกิดเรื่องอันใดต่อให้ด้วยพลังฝีมือของเสี่ยหม่าง ยังได้แค่ทำตาปริบๆมองดูงูพิษเหล่านั้นกลายเป็นผงคลีส่วนต้นสายปลายเหตุเขาไม่ล่วงรู้แม้แต่นิดเดียว ความวังเวงแปลกๆปกคลุมทั่วหุบเขา ฝูงงูพิษทั้งสองฟากก็คล้ายรู้สึกถึงความไม่ชอบมาพากลเช่นกัน ต่างชูคอส่งเสียงชี่ชี่ด้วยความสับสนล้นลานส่งผลให้บรรยากาศในหุบเหวเย็นเยือกขึ้นพวกหานชงสบตากันเลิ่กลั่กก่อนค่อยๆถอยร่นถึงข้างรถของหานเสว่สายตาหวาดระแวงจับจ้องเสี่ยมางบนฟ้าความเงียบดำรงอยู่นานมากเสี่ยมางตั้งสติได้ในที่สุดกวาดตามองโดยรอบก่อนหยุดนิ่งบนดวงหน้าสวยแชล่มของหานเสว่สายตาทอประกายเร่าร้อนขึ้นกัดฟันแน่นและเปล่งเสียงร้องแหลมสูงชุดหนึ่งเมื่อฝูงงูสองฟากหุบเหวได้ยินเสียงนี้ต่างลังเลเล็กน้อย จากนั้นค่อยๆเปล่งประกายเลือดเย็นในดวงตาบิดตัวคราหนึ่งกราดพุ่งไปยังขบวนรถอีกครั้งดุจหาธนู เห็นงูพิษบุกมาอีกคำรบพวกหานชงเร่งโคจรปราณยุทธโดยพลันแต่ไม่ทันได้เคลื่อนไหวเสียงเปรี้ยๆอันลี้ลับพิสดารนั้นก็ดังขึ้นกลางฟ้าอีกรอบลูกไฟนับไม่ถ้วนปะทุแตกแล้วมอดดับอย่างรวดเร็วกลายเป็นเถ้าถ่านพรั่งพรูลงมาและเห็นหนึ่งฉากนี้พวกหานชงดีใจแทบคลั่ง เรื่องราวถึงขั้นนี้พวกเขาเริ่มสันนิษฐานได้แล้วว่าน่าจะมีใครลอบยื่นมือช่วย คุณหนูหานชงสีหน้าตื่นเต้นหันมามองหานสเวพลางกระซิบ หานสเวปัดมือเบาๆกวาดสายตาไปรอบๆกลับไม่พบเห็นร่องรอยแม้แต่น้อยอดมุ่นคิ้วไม่ได้หรือโชคชะตาจะเข้าข้างพวกตนจริงๆถึงกับมีผู้แกร่งกล้าผ่านมาช่วยเหลือพอดีอึดใจถัดมาหานสเวพลันจับนิ่งที่รถคันหนึ่ง นั่นก็คือรถคันที่เซียวเหยียนนั่งอยู่ ขนตางอนยาวของหานสเวกระพือเบาๆ ไม่ทันรอนางขบคิด สุ่มเสียงเลือดเย็นของเสี่ยมาก้องดังจากบนฟ้า ไม่ทราบเป็นยอดฝีมือท่านใดอยู่ตรงนี้ข้าน้อยเสี่ยมังหากมีที่ใดล่วงเกินขออย่าได้ถือสาแต่ว่าเรื่องในวันนี้เป็นเรื่องส่วนตัวของข้ากับคนกลุ่มนี้หวังว่าสหายจะได้ก้าวก่ายบนนภาอากาศเสี่ยมางกวาตาเล็กน้อยก่อนประสานมือกล่าวคำเสียงของเสี่ยมางดังสะท้อนภายในหุบเหวทว่าไร้การตอบกลับแต่อย่างใดขณะเขาเริ่มหมดความอดทนกลับได้ยินเสียงแก่ชราเสียงหนึ่งแว่วมาแต่ไกล ใส่หัวไป หนึ่งประโยคสั้นกระชับได้ใจความนี้คล้ายตกมาจากฟากฟ้าแพร่ถึงริมหูทุกผู้คนทันใดนั้นความปิติในใจของพวกหานชงยิ่งล้ำลึกมีผู้แกร่งกล้ายื่นมือช่วยพวกเขาจริงๆขณะเสียงแก่ชรานั้นดังขึ้นตาคู่งามของหานเสว่เคลื่อนย้ายจากรถของเซียวเหยียนไปยังทางอื่นคล้ายต้องการเสาะหาผู้แกร่งกล้าลึกลับคนนั้นออกมา ผู้สูงส่งจะออกโรงเพื่อเจ้าพวกอ่อนหัดเหล่านี้จริงๆหรือ ในดวงตาเสี่ยมางพราวแสงอำมหิตแต่ติดที่ดึงฉากอันลี้ลับพิสดารก่อนหน้านี้เขาจึงไม่กล้าลงมือทันทียามนั้นเอ่ยถามด้วยน้ำเสียงเครียดเคร่ง ในสิบลมหายใจไม่ใสหัวตาย สำหรับคำพูดของเสี่ยหมางเจ้าของเสียงแก่ชราเมื่อครู่ยังคงมอบคำตอบที่รวบรัดอย่างยิ่งในน้ำเสียงนั้นต่อให้เป็นพวกหานชงยังฟังออกถึงแววเยาะเย้ยจางๆคล้ายปรามาสว่าเสี่ยหมางไม่ประมาณตน โดนตอกกลับยังไม่เกรงใจอีกคำรบแววตาเสี่ยหมางทอประกายโทสะเขาวางก้ามเขื่องโขอยู่ที่นี่แรมปีใช่ว่าไม่เคยมีผู้แกล้งกล้าต้องการเอาชีวิตเขาแต่หุบเขาผืนนี้กว้างใหญ่ซ้ำมีรูโพรงงูมากมายขอเพียงเขาแปลงกายแล้วหลบหนีเข้าป่าลึกใครก็หาเขาไม่เจอ และก็เพราะเหตุนี้เองชื่อเสียงอันอื้อฉาวของหมอนี่ถึงได้เลื่องลือไปไกลนัก ประกายเยียบเย็นวูบขึ้นในดวงตาบนหน้าเสี่ยมางปราศจากความผกผันกลับประสานมือคารวะรอบทิศทางในเมื่อสหายยืนกรานจะคุ้มครองพวกมันเช่นนั้นวันนี้เสี่ยมางจะเห็นแก่หน้าท่านสักครา เพิ่งกล่าวถึงคำสุดท้ายประกายเยียบเย็นในดวงตาเสี่ยมางพลันโหมทะลักฝ่าเท้าเหยียบอากาศธาตุร่างประหนึ่งอัศนีบาสีเขียวสายหนึ่งพริบตาเดียวโผล่พรวดขึ้นเบื้องหน้าหานเสวยปราณยุทธทรงพลังแผ่พุ่งออกจากร่างคลื่นพลังมหาศาลสะเทือนพวกหานชงกระเด็นไป แม่สาวน้อยสตรีที่ข้าต้องตาไม่มีสักคนที่หนีรอดไปได้ ปราณยุทธทะลักทลายเสี่ยมางหัวเราะชั่วช้าเอื้อมมือไปคว้าร่างหานเสวระดับความเร็วทบทวีถึงขีดสูงสุดด้วยพลังฝีมือของหานเสวไม่มีทางหลบพ้นเด็ดขาดได้แต่ทำตาปริบๆมองดูกรงเล็บของอีกฝ่ายตะปบใส่หัวไหล่กลมกลึงของตนเอง หาที่ตาย ทันทีที่ฝ่ามือเสี่ยมางตะปบลงเสียงตวาดฉาบกลิ่นอายพิฆาตพลันลั่นขึ้นตามด้วยคลื่นพลังไร้สภาพแทรกผ่านอากาศธาตุปานฟ้าแลบในห้วงพริบตาระเบิดแตกเหนือทรวงอกเสี่ยมางอย่างอัศจรรย์ เปรี้ยง สิ้นเสียงระเบิดทึบต่ำปราณยุทธที่อบอวลบนร่างเสี่ยมางกระจายหายไปกว่าครึ่งเกล็ดบนผิวหนังแหลกเละจนเลือดนองฝีเท้าย่ำถอยหลังระรัว คุ้มกันคุณหนู หลังการโจมตีที่มองไม่เห็นกระแทกเสี่ยงมางกระเด็นไปพวกหานชงรีบกรูเข้ามาโอบล้อมหานเสวไว้ตรงกลาง สายตาเหี้ยมหานถลึงมองเสี่ยมางหานเสวจ้องมองเสี่ยมางที่เพลี่ยงพล้ำในหนึ่งท่าโจมตีนี้ในใจสะเทือนเลื่อนลั่นนางรู้จะหมอนี่แม้ชั่วช้าแต่พลังฝีมือไม่อ่อนด้อยบวกกับร่างเดิมเป็นสัตว์อสูรพลังป้องกันแข็งแกร่งเป็นพิเศษนึกไม่ถึงยามนี้ยังไม่รู้ด้วยซ้ำว่าคู่ต่อสู้อยู่ที่ใดก็ตกอยู่ในสภาพสะบักสะบอมแล้วพลังฝีมือของคนที่ลงมือเมื่อครู่นั้นน่าสะพรึงกลัวปานใดต่อให้ทอดตาทั่วตระกูลหานยังเกรงว่าหาผู้แกร่งกล้าระดับนี้ออกมาได้ไม่กี่คน เสี่ยมางกระเด็นถอยหลังเกือบร้อยก้าวจึงหยุดลงด้วยความตื่นตระหนกเขาเช็ดเลือดที่มุมปากสายตาหวั่นหวาดกวาดมองรอบทิศร่ำร้องเสียงหลง พลังจิตวิญญาณเจ้าเป็นนักปรุงโอสถหรือ เสี่ยงมางจำแนกพลังไร้สภาพขุมนั้นออกในที่สุดนั่นมันพลังจิตวิญญาณที่นักปรุงโอสถถนัดใช้ที่สุดชัดๆและพลังจิตวิญญาณชนิดนี้คือทีเด็ดที่นักปรุงโอสถบนทวีปมัชฉิมเจนจัดที่สุดด้วย <laughs> เจ้าของซุ้มเสียงแก่ชราไม่สนใจเสียงอุทานตกใจของเสี่ยหมาง เขาเค้นเสียงคำหนึ่งพลังจิตวิญญาณแหวกอากาศมาอีกคำรบพร้อมกับเสียงอัศนีบาทพุ่งปราดไปทางเสี่ยหมาง รู้สึกถึงพลังจิตวิญญาณจู่โจมมาเกล็ดบนตัวเสี่ยหมางตั้งชันขึ้นแววผวาบนหน้าทวีความลึกล้ำสุดท้ายกรีดร้องคำหนึ่งกลายสภาพเป็นร่างสีเขียวคล้ำพลุบเข้าดงป่าในสภาพทุลักทุเลวูบวาบไม่กี่ครั้งก็หายวับไม่เห็นเงาท่ามกลางการโจมตีของพลังจิตวิญญาณเสี่ยงมางสัมผัสได้ถึงรังสีพิฆาตที่ลึกล้ำถึงกระดูกได้อย่างชัดเจนเขาทราบหากยังรั้งอยู่สืบไปเจ้าของพลังจิตวิญญาณนั้นจะชำแหละเนื้อเขาเป็นชิ้นๆอย่างแน่นอนสามารถดำรงชีวิตอยู่ที่นี่แรมปีเสี่ยมางทองแท้ในที่สุดผู้ใดต่อแย่ได้ผู้ใดไม่พึงต่อแย่เพื่อโฉมสักครานนางหนึ่งล่วงเกินผู้แกร่งกล้าระดับนี้ไม่คุ้มค่า คล้อยหลังการเตลิดหนีของเสี่ยงหมางกองทัพงูพิษสองฟากหุบเหวพากันเผ่นหนีชุลมุนงูยักษ์สิบกว่าตัวที่ขวางทางก็มุดเข้าพงหญ้ายังไม่คิดชีวิตช่วงไม่กี่นาทีสั้นๆหุบเหวที่ถูกปิดสกัดแน่นหนาก็กลับสู่ความเวิ้งว้างดังเดิมภาพที่เห็นนี้ ทำเอาพวกหานชงตกตะลึงตาค้าง หมอนี่หนีตายได้ช่ำชองว่องไวปานนี้ท่าทางจะถูกตามฆ่าเป็นประจำ ในบรรยากาศสงัดงันไม่ทราบผู้ใดจู่ๆเปล่งเสียงขึ้นทำให้ทุกคนระเบิดหัวเราะกันครืนเสียงหัวเราะนั้น ดังลั่นราวกับจะพ่นเอาความเสียขวัญทั้งมวลก่อนหน้านี้ออกมาหานชงตบหน้าอกตัวเองวันนี้นับว่าเวียนวนบนปลายดาบจริงๆโชคดีไม่มีเรื่องร้ายแรงอันใดดวงหน้าเย็นชาของหานเสวยยามนี้อ่อนโยนขึ้นเล็กน้อยนางเงยหน้าขึ้นประสานมือต่อนภาอากาศ ผู้เยาว์หานเสวยแห่งตระกูลหาน ขอบคุณผู้อาวุโสที่ยื่นมือช่วยไม่ทราบผู้อาวุโสจะสะดวกเผยตัวหรือไม่ ผู้เยาว์จะได้จดจำนามอันสูงส่งของท่าน เราผู้เฒ่าแก่ผ่านทางมาเท่านั้นไม่มีอันใดต้องพบปะ ไปเถอะ ซุ้มเสียงชราภาพก้องดังจากฟากฟ้าอยากจะจำแนกทิศทางได้เพิ่งขาดคำผู้แกร่งกล้าลึกลับท่านนั้นคล้ายจากไปแล้วก็มิปานปราศจากเสียงใดๆถ่ายทอดมาอีกเหลียวมองรอบด้านที่เงียบกริบหานเสวได้แต่ถอนใจด้วยความผิดหวังโบกมือเรียวงามเสียงอันไพเราะดังออกจากปาก เดินทางต่อเถอะ ได้ยินเช่นนั้นพวกหานชงผงกศีรษะทันทีจากนั้นแยกย้ายออกไปคุ้มกันขบวนรถเริ่มออกเดินทางอีกครั้งท่ามกลางเสียงดังเอียดอาดระหว่างขบวนรถเคลื่อนที่หานเสวกลับถึงข้างรถของตัวเองขณะก้าวขึ้นรถความรู้สึกแปลกๆชนิดหนึ่งทำให้นางหันควับไปทางรถของเซียวเหยียนอึดใจถัดมานางขมวดคิ้วพลางนึกขันตัวเองปลายเท้าพอสะกิดกระโจนเข้าไปในตัวรถอย่างปราดเปรียวขณะเดียวกันในรถคันหนึ่งด้านหลังเซียวเหยียนที่นั่งขัดสมาธิอยู่กลับลืมตาขึ้นช้าๆเขายกมือกุมหน้าอกไอโคลกอย่างรุนแรงพลางนึกในใจด้วยรอยยิ้มขื่น โยกย้ายพลังจิตวิญญาณออกมาเปิดศึกกับผู้อื่นทั้งที่ยังบาดเจ็บไม่หายช่างกินแรงจริงๆ
ฟังนิทานแล้วอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามในช่องนาราด้วยครับ